วงการต้นไม้ฮือฮา ราชินีแห่งไม้ใบ มอนสเตอร่า ต้นละ หนึ่งล้านสี่แสนบาท วงการต้นไม้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเรียกว่าราคาขึ้นเอาขึ้นเอา โดยเฉพาะต้นมอนสเตอร่าที่ถูกขนานนามว่าราชินีแห่งไม้ใบ โดยเฉพาะหากเลี้ยงได้ใบด่าง ยิ่งด่างมากก็ยิ่งแพง ล่าสุดมีการแชร์ในโพสต์จากสมาชิก เฟซบุ๊ก ชนัญญา ซึ่งเป็นภาพของต้นมอนสเตอร่าขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ที่สังเกตได้ก็คือที่บริเวณใบมีลักษณะด่างตรงตามลักษณะของต้นไม้แพงโดยระบุว่ามาส่งน้องวันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนบาท มารับเงินเต็ม ส่งถึงมือ ขอบคุณคุณพี่ครับ เจ้ามอนสเตอร่าถูกยกให้เป็นราชินีแห่งไม้ใบ ด้วยความที่มีใบขนาดใหญ่มันวาว มีรอยแฉกฉลุบนใบที่สวยงาม ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของพืชตระกูลนี้ จึงเป็นที่นิยมในหมู่คนที่เลือกต้นไม้มาตกแต่งบ้าน ยิ่งช่วงที่ผ่านมา เหล่าคนดังในวงการบันเทิงหลายคน ได้หันมาปลูกต้นไม้ฟอกอากาศเยอะมากขึ้น และอัพรูปผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ก็มีส่วนทำให้ต้นไม้ได้รับความนิยมและมีราคาที่สูงขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด